กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะจะทำยังไงนะคะเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ SPE SMM นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาไปเพิ่มแชร์โพสต์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลย นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 21 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 3 บาทเองจากให้กดส่งได้เลยนะระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ แต่นี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วนะคะ ยอดแชร์ของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 123 แชร์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ